แล้วอีกที่หนึ่งก็คือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ลีเผาเบย์
อ่าต้องไป
พี่ส้มอาจจะบอกว่าเออเอออาจารย์ขาหลายคนก็ไปที่นั่นนะพี่ส้มแต่จริงๆต้องบอกแบบนี้ท่านผู้ชมเจ้าขา
เคยไปแล้วเคยไปแล้วเคยไปแล้ว อ่าอ่า
ใครหลายคนไม่เคยรู้เลยว่าที่ลีเผาเบย์เนี่ยมีประตูฮกลกซิ่ว
คืออะไร
หลายคนโดยส่วนใหญ่เดินผ่านไปผ่านมาไม่เคยรู้ว่าเขามีประตูฮกลกซิ่ว เป็นประตูที่คนจีนมีความเชื่อว่าใครได้เดินก้าวข้ามประตูฮกลกซิ่วเนี่ยเป็นประตูที่ประสบความสำเร็จแล้วเมืองจีนโดยส่วนใหญ่มีไม่กี่ประตูกับกายอยู่ที่อยู่ที่ลีเผาเบย์
ปกติคนเขาพาไปอ่ะก็คือไปจุดธูปแล้วก็หันหน้าออกที่อ่าวแล้วก็ตะโกนพูดบาบาบาขอพรอันนี้เราจะได้ไปเจอประตูด้วยเหรอคะประตูวิเศษ
อ่ะ นั่นคือจุดนั้นเป็นประตูซึ่งจริงๆเชื่อว่าหลายคนนะเดินผ่านแล้วแต่ไม่รู้แต่เราจะไปอธิบายให้ฟังว่า
Jesus
ประตูอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราจะพาไปกราบสักการะในจุดต่างๆแล้วมีจุดหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วเป็นความเชื่อที่เรารู้สึกว่า มันทำให้เราชื่นใจและประสบความสำเร็จคุณขา
อันนี้บอกได้ไหมคะหรือไม่ได้ยังไม่ได้อุบไว้ก่อน
จริงๆขออุบไว้ก่อน
มีที่ Repulse Bay เนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่ามีอีกสถานที่พิเศษนอกเหนือจากองค์พระแม่กวนอิมและประตูฮกลกซิ่ว
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีอีกที่หนึ่งที่เป็นอันซีนแล้วศักดิ์สิทธิ์มากและไม่ค่อยมีใครรู้
ถูกต้อง แล้วเชื่อว่าหลายคนที่คนไทยเนี่ยจะชื่นใจถ้าได้ไปจุดนั้นค่ะ